เฮ้ยเอางี้ถ้าเนตรนารีกับครูอยากกินข้าวกับพวกผมอะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
อะไรอะ
เต้นแลกข้าว
เฮ้ย ฉันเป็นครูเธอนะ
อะไรนะ
ฉันเป็นครูเธอนะ
ทั้งหมดพร้อมปฏิบัติ
เข้าแถวจัดแถวเว้ย
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อม3 4รอเธอรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่คนไหนจะมาจะมาจะมาอะไรจะมาจะมาอะไรฉันไปทำไมไม่มาฉันหมดลูกตัวเธอ มาหากันไปกันไปไม่มาอีดอกกันไปทำไมไม่มารู้จะช้ามาเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร็ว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 สิเร็วสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เหนื่อย
เอาละลูกเสือเล่นอะไรทุกคน ลูกเสือ เล่นอะไรทุกคน
ครับ
ครับ
จำคำปฏิญาณได้หรือเปล่า
จำได้ครับ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
ค่ะ
อันนี้เราต้องจำให้ขึ้นใจประดุจชีวิตของเราเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
วันนี้ ครูพาพวกเธอ ออกมาข้างนอกเป็นการพักแรมนอกพื้นที่บอกไว้ก่อนว่าตรงนี้มันเป็นที่ของมหาวิทยาลัยของเขาพวกเธอทำอะไรต้องให้เกียรติสถานที่ด้วยเข้าใจไหม
ครับ
เอางี้ นี่มันก็จะมืดแล้วค่ำแล้วแยกย้ายไปทำอาหารกันไปลูกไป
ครับ
ไปแล้วก็ แยกย้าย
โอ้ย
ลูกเสือ
ครับ
วันนี้เธอเอาอะไรมาทำอาหารตอนเย็น
ผมเอากุนเชียงกับปลากระป๋องมาครับครูฝึกเจแปน นี่อยู่ริมเต็นท์เลยเวน
หาอะไรลูกหาอะไรหนูมีของอะไรมา
ผมเอา หม้อหุงข้าวมา
แล้วหมิวลูก
เป็นข้าวสารกับไข่เค็มครับ
พ่อมึงบวชเหรอ
ลูกนี่เพื่อน อันนี้คืออาหารที่เธอเตรียมมาถูกไหม
ใช่ครับครู
ดีมากดีมากอันนี้เป็นหม้อแบบหุงข้างนอกได้เลยเหรอ
เฮ้ยไอ้แปน แล้วมึงเอาหม้อไฟฟ้ามาแล้วมันไม่มีปลั๊กนี่มันอยู่ในป่าหลังมอเนี่ย
เอาดีนะเดี๋ยวเธอไปเตรียมอาหารแล้วก็เริ่มทำอาหารกันได้เลยนะ
ได้ครับครู
ไปยืนตรงนู้นเอนาลีเอาอะไรมาลูกวันนี้
ครูขาหนูเนี่ยก็เอาพวกผักกวางตุ้งผักบุ้งชั้นดีแล้วก็ผักกาดแบบพรีเมียมมาค่ะ เลิศจริงๆเจนิสเอาอะไรมา
ต้องอวดของอะค่ะคือว่า daddy เตรียมมาให้หมดแล้วนั่นก็คือ เตาแก๊สแบบพกพา กระทะ ตะหลิวเขียงมีดแล้วก็เครื่องปรุงนานาชนิด
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะครู
อ้าว
เนื้อ เนื้อ หมู นี่
มีเนื้ออย่างอื่นให้ครูบ้างไหมอันนี้เนื้ออะไร
วัว
ก็ยังไม่ถูกใจอยู่ดีอ่ะไปลูกไปเดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้เดี๋ยวเธอจะทำกับข้าวไม่เห็นกัน
ครับ
แยกย้ายกันทำอาหารไปลูกไปนะไป
มาลุยกันดีกว่า
วัตถุดิบของเราเนี่ยครบครันกว่าเยอะ หาเพื่อนทำต่อ
เฮ้ยพวกเราเว้ยมีน้อยกินน้อยเว้ย
เฮ้ย
กินน้อยเว้ย
มีแค่ไข่เค็มกับปลากระป๋องอะ ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้ว
ไป กูว่ากินไม่ได้แล้วว่ะ
ไอ้แฟน เอามาคลุกข้าว
มึงทำยังไงอะ
กูว่าไปขอพวกลูกเสือกินข้าวเถอะ
มึงแล้วศักดิ์ศรีของสตรีเนตรนารีบ้านโป่งเราล่ะจะไปขอไม่ได้ไง
โอ้โหปลากระป๋องไข่
กูว่าทิ้งมันไว้ตรงนี้เหรอมึงศักดิ์ศรีอะ
ไข่โคตรเค็มเลยอะแต่ถ้าอยากได้เค็มน้อยกว่านี้มีไข่
ไข่ดาว
มึงดีกว่าเราอดตายอยู่ในป่านะ
ค่อยๆไปนะ
เฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ยมามอบมามอบ
มามอบเว้ยมามอบเว้ยยืนแล้วยืนประชันหน้าพวกมันเลยยืนประชันหน้าพวกมันเลย
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มึงมีอะไรกัน
ว่าเราอ่ะ
ขอกินข้าวหน่อย
ใช่เลยอย่างที่
โอ้อะไรเนี่ย
เมียครูไม่ได้ทำกับข้าวมาให้อ่ะครูหิวข้าวมากเลยอ่ะขอกินข้าวด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยประชุมเว้ย ใช่ใช่ใช่เลย
เฮ้ยเอางี้ถ้าเนตรนารีกับครูอยากกินข้าวกับพวกผมอะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
อะไรอะ
เต้นแลกข้าว
เฮ้ย ฉันเป็นครูเธอนะ
อะไรนะ
ฉันเป็นครูเธอนะ
ทั้งหมดพร้อมปฏิบัติ
เข้าแถวจัดแถวเว้ย
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
ถ้าพร้อม3 4ตาแดง
แดงไม่ใช่ลงแรงนะเจ็บหัวเข่าตาแดงแดงไม่ใช่ลงแรงลงเจ็บหัวเข่า มีระวง
กิ่งการไปไปการกิ่ง
ครูว่าอะครูว่าเฮ้ยเป็นกูอะ สั่งเดลิเวอรี่ขึ้นมากินแล้ว กูไม่มาทนเต้นอะไรอย่างนี้หรอก
จริง ทำไมไม่สั่งเดลิเวอรี่อะ จริงทำไมวะ
มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์ไหม
ถ้าครูอยากได้โทรศัพท์เอาไปโทรต้องเต้นแรกโทรศัพท์
เอ้า
เจ๋งกระเด้ง เราที่เก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งเจ๋งเจ๋งกระเด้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 ง
ครูต้อง
เด้งกระเด้งกระเด้ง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 
เดี๋ยวครูไปกินน้ำก๊อกข้างหลัง ครูไม่ไหวจริง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า